ยินดีต้อนรับเข้าสู่เป็นไรคลับนะครับ มาพบกับคอนเทนต์ What's up หมอ คอนเทนต์เล่าศัพท์จากภาษาหมอ ภาษาแพทย์ มาให้เข้าใจความหมายได้อย่างสนุกไหม ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> มาพบกับหมอโอมครับจันนะครับ
ครับ
และแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรานะครับ พี่แมนนะครับ เย
เย้้
นางงามมากๆ
สวัสดีทุกคนนะจ๊ะที่ได้มีเกียรติมาในร่วมในรายการวันนี้
ค่ะขอบคุณนะคะคุณ
นะครับ
ทางการนะ
รัดเกล้านะคะ
รายการทางการนะ
มากมาก
มาโอเคเอาใหม่
<laughs> อยากให้พี่แมนแนะนำตัวหน่อยครับ
นะครับชื่อแมนนะครับผมก็แอบทำช่อง YouTube อยู่เหมือนกันนะชื่อว่าช่องอันนี้เป็นไรคลับนี่ชื่อย่อว่าอะไรนะ
อืม
เป็นอะไร PRC
PRC งั้นเราต้องมีชื่อย่อบ้าง
PRC
EOB
อ่
EOB คือ
EOB
า
Eng Outside the Box อังกฤษนอกกล่อง
อ่
ครับ
คอนเซปต์ของช่องพี่คือช่องที่พาทุกคนไปเรียนรู้ภาษาอังกฤษผ่านเรื่องราวชีวิตรอบตัว
า
อ
อ่า
ก็เลยแบบ
า
นะครับ
ออกนอกกล่องไป outside the box
โอเค นี่คือผู้ชำนาญด้านภาษาของเรานะฮะพี่แมนเป็นเขาเรียกว่าคนที่อยู่ในวงการการใช้ภาษาอังกฤษ
โอ
อือฮึ
เนาะหลักๆเลยใช่ไหม
เค ใช้คำว่าพูดชำนาญแล้วรู้สึกเกรงมากขึ้นเพราะว่าความจริง
เป็น ของพวกเราของพวกเราของพวกเรา
โอเค
ของพวกเรา เพราะพี่ชำกว่าพวกผมสองคนพี่ต้องเป็นผู้ชำตรงนี้
เรา ใช่อย่าง
โอเค
อู้ขอโทษพี่ต้องเป็นผู้ชำตรงนี้
พี่ โอมก็จะเป็นผู้ชำด้านการแพทย์ใช่ไหมพี่ภูเขาก็จะเป็นผู้ชำด้านการเงินนะครับจากก็เป็นผู้ชำด้านเรื่องชาวบ้าน
อืม ใช่ไหมเก่งมาก
นะฮะ
เก่งมาก เธอเก่งเรื่องนี้
โอเคก็เรียกว่าเป็นคอนเทนต์ใหม่เนาะสำหรับช่องเป็นไรคลับ
แกะกล่อง
แล้วก็ Eng Outside the Box
The box
อังกฤษนอกกล่อง
อา
เนาะก็เลยถือเป็นโอกาสดีๆที่เราจะได้ชวนพี่แมนมาร่วมแจมคอนเทนต์
ครับ
เนาะก็คือมันมายังไงนะคอนเทนต์นี้
เราต้องมาเล่าให้ฟังก่อนว่าไอ้ซีรีส์เนี้ยคอนเซปต์ของมันคืออะไรเราต้องการอะไรเนาะ
อา
ใช่ใช่
มันเริ่มมาจากที่แบบว่าหลายๆครั้งอ่ะพี่เป็นคนสนใจพวกรากศัพท์เนอะว่ามีที่มายังไงคำนี้ที่เรารู้จักกันทุกวันน่ะเฮ้ยมันมี
อืม
story เรื่องราวมายังไงหรอรวมถึงแวดวงของวงการหมอซึ่งพี่ช่างแบบว่าอีสันความรู้น้อยมากก็เลยอยากได้ความรู้จากคุณหมอเพิ่มมีโอกาสวันนี้แล้วพี่ก็เลยแบบว่าอยากจะมา
อืม อา
join มา collab ด้วยกันจะได้ความรู้เพิ่มเติมด้านวงการการแพทย์นั้นเราก็จะหยิบคำศัพท์ที่บางทีเราฟังจากหมอแล้วงงอีหมอที่พูดอะไรวะ
อืม อืม
ไม่รู้เรื่องแล้วเราแบบก็เงิบไปเลย ก็เลยอยากจะเอาคำศัพท์พวกนี้มาแตก เล่าเรื่องให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ฟังกัน
แต่ต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่พี่แมนอะไม่เข้าใจศัพท์หมอนะเว้ยเราเองอะที่เราเป็นหมออะเว้ยตอนที่เราเรียนภาษาอังกฤษของที่เรียนหมออะ ศัพท์มันเยอะมากแล้วศัพท์มันจะแบบออกกรีกอาหรับหรือแบบเหมือนคาถาแฮร์รี่พอตเตอร์อะ
Wingardium Leviosa
เรียกว่า Homunculus อะไรเงี้ยคือคำมัน
เอาวันนี้คาร์ฟร
นั่น
เนี่ย
คือตอนเรียนอะมันยากมากแล้วพอแบบมาถามพี่แมนอะคือพอได้รู้จักกันแล้วถามพี่แมนพี่แมนก็สามารถอธิบายว่าอ๋อศัพท์คำนี้มันคือมีที่มาจากปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ๋อมันมาจากโอ้โหตอนนั้นคือเรานั่งจำด้วยความพลังล้วนๆอะจำแบบท่องอะแต่พอแบบมันเราเข้าใจว่าอ๋อมันมาจากตรงเนี้ยมันเลยเป็นเรื่องราวแบบนี้แล้วแบบ
อ่า
ทำให้รู้สึกว่าจำศัพท์ง่ายขึ้นไหม
อ๋อทำไม ง่ายขึ้นมากแล้วทำไมตอนนั้นกูไม่รู้
อืม
<laughs> คือเรามารู้บางคำอะไรเงี้ยเราก็เลยนั่งคุยกับพี่แมนแล้วแบบอ่ะเราเอาเรื่องนี้มานั่งคุยกันดีกว่าเพราะว่าเราเองอะถึงแม้เราจะรู้คำแต่เราไม่รู้ที่มา
เออเข้าใจ อืม
อ่า
อืม
นั่นแหละ
ซึ่งพวกนี้มันช่วยไหมในการมันช่วยมากในการจำศัพท์เพราะถ้าเกิดเรา connect กับเรื่องราวอะมันทำให้เรามีแนวโน้มโอกาสที่จะจำศัพท์ได้มากขึ้น
ใช่
ใช่แล้วแบบเราจะจำเป็นเซตเป็นชุดได้ด้วยเนาะเพราะว่าหลายๆคำมันก็มีรากศัพท์เนาะมาจากตัวเดียวกัน
อืม เป็นชุดได้ถูกต้อง อืม เพราะในวงการที่เขาติวสอบกันอะ
อืม
ครับ
อืม
การเรียนรากศัพท์ก็คือเป็นหนึ่งในเทคนิคในการเตรียมตัวสอบทำข้อสอบเอ็น
อ๋อ
สอบแบบเข้ามหาลัยอะไรเงี้ยเพราะต้องจำศัพท์เยอะๆมากๆเพราะฉะนั้นการเรียนคำศัพท์จากรากศัพท์มันช่วยให้นักเรียนจำศัพท์ได้เยอะขึ้น
อืมๆๆ จริงจริงจริงแล้วก็ในที่มาของคำว่าวัดศัพท์หมอนะครับในศัพท์ของการแพทย์เราอะครับต้องบอกว่าในหลายๆครั้งเวลาที่คนไข้เคยมาบ่นให้ฟังว่าหมอหลายๆท่านเวลาเขาคุยเขาชอบทับศัพท์มา
อืม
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 แล้วคนไข้ก็ฟังไม่ทันไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรบางทีเราก็จะเอาคำศัพท์เหล่านี้มานั่งคุยกันให้พี่แมนอธิบายด้วย
อืม
ว่ามีความที่มาที่ไปยังไงแล้วผมอธิบายด้วยว่าทางหมอเราคิดกันยังไงอะไรประมาณนี้
อ่ะ ถ้าถามก่อนเลยไอ้ศัพท์หมอเนี่ยถามจริงๆว่ามันมีแปลไทยทุกคำไหม
ไม่ <laughs> ไม่มีแล้วคำไทยที่ใช้กันอยู่ก็ไม่ตรงกับสิ่งที่หมอเรียนด้วย
และไม่ได้ช่วยด้วย <laughs> พี่ทำงานงานแปลใช่ไหมทำวงการการแปลหนึ่งในวงการที่จะไม่รับแปลเอกสารก็คือวงการการแพทย์ เพราะว่าพี่มีสองวงการพี่เคยบอกตัวเองว่าจะไม่รับคือวงการการแพทย์กับวงการไอที
<laughs> มันยากมาก อืม อ่า
ช่วงเรียนจบใหม่ๆพี่มีคนมาจ้างให้แปลเอกสารเกี่ยวกับวงการไอทีกับเราเตอร์ Wi-Fi network ใช่ไหม
อืม
พี่แบบแปลไปร้องไห้ไปร้องไห้แบบ literally ร้องไห้แบบ
ร้องไห้จริงๆน้ำตาไหล
ร้องแบบ ฉันทำอะไรวะแล้วแบบ
<laughs> กูทำอะไรอยู่
มัน มันคืออะไรคือแบบนี่ภาษาอังกฤษเหรอมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษพี่แบบด่าแปลไปด่าไปจริงๆแล้วแบบมันแบบร้องไห้มันคือภาษาอีกโลกนึงมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยพี่ก็เลยรู้สึกแบบว่า
เออใช่ จริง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 
โอ้ my god แปลไม่ได้
อ่า
มันคือศัพท์เฉพาะวงการเนาะ
มันภาษามันเฉพาะวงการ
ใช
ซึ่งอีกอันหนึ่งที่พี่แมนกาหัวไว้ก็คือ
่ <laughs> การแพทย์
การแพทย์พี่แบบไม่กล้ารับถ้าอย่าง
วงการแพทย์
ยาก
การตลาด marketing อะไรยังพอรู้สึกว่าเราหาความรู้ได้แล้วก็มันมีความเป็นแบบภาษามนุษย์มากกว่า
อ่าก็จริงก็จริง
อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเขาก็ไม่ได้แปลจริงๆถูกไหม
มันก็ไม่ได้แปลคือสุดท้ายเราต้องมาเอาความรู้แพทย์เราอะมานั่งคุยกับความเชื่อของคนว่าณตอนนี้คนไทยเชื่อยังไงแล้วเราพยายามเล่าให้เขาฟังว่าสรุปแล้วมันคืออะไร
อืม
เช่นไหมกระดูกทับเส้น
กระดูกทับเส้น
กระดูกไปทับเส้นอะไรอะไรเงี้ย
กระดูกทับเส้น
อืม
คำเนี้ยเราต้องแบบมานั่งแปลกันอีกเยอะว่าในศัพท์การแพทย์มันเรียกว่าอะไรบ้างแล้วไม่มีคำแปลไทย
หมายถึงว่า
อะไรเงี้ย
การใช้งานคือคนไข้มาแล้วแบบรู้สึกปวดตรงเนี้ยหมอคิดว่ากระดูกทับเส้นแน่เลย
อืม เออ อืม
มันเป็นความรู้สึกของการใช้คำศัพท์ ถูกไหมว่าอาการแบบเนี้ยน่าจะเป็นอย่างนี้แต่พอมาหาหมออ่ะมันไม่ได้มีแบบเขาเรียกว่าอะไรนัยยะทางความจริงหรือแบบสรีระตรงนั้น
ใช่ ใช่ ในการอธิบายของการแพทย์มันไม่มีคำนี้อธิบายแล้วกัน
คือคนไข้อ่ะเขาพูดตามความรู้สึกเขา
เออ
คืออาจจะไม่มีกระดูกที่มาทับเส้นเลยจริงๆก็ได้อย่าง
ใช่
ใช่
นี้เหรอ
อ่า
แต่ว่าอาการมัน
หรือว่า
ใช่
ตึงอ่ะมันเจ็บตรงเนี้ย
อ่า
อืม
มันต้องเป็นอันเนี้ยคิดว่าอาการมันประมาณเนี้ย
มักจะมาจากคำว่าคนโบราณก็พูดกันว่าอ๋อเนี่ยกระดูกทับเส้น ซึ่งมันอย่างที่บอกมันเป็นรากฐานของความเชื่อเนาะมันคือการสื่อสารมันคือเรื่องของภาษานี่แหละ เราก็ต้องมานั่งจับทำความเข้าใจคนไข้ไม่ได้ผิดที่เล่ามา แต่เราจะเล่าให้ฟังว่าในทางการแพทย์เรามองว่าเป็นแบบนี้
อืม
ประมาณนั้นครับ
ฉันคิดว่ามันมีส่วนของการใช้คำศัพท์เก่า
อืม
อืม
อธิบายอาการบางอย่างด้วยแล้วเขาก็โยงมาใช้กับปัจจุบัน
ใช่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 
แต่ว่าหมอแผนปัจจุบันน่ะทุกคนจริง ๆ แล้วไม่ได้เรียนเกี่ยวกับแพทย์แผนไทยมาก่อนถูกไหม
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นอ่ะบางคำศัพท์หรือบางคำที่เขาใช้แบบทั่ว ๆ ไป หมอเองก็ไม่รู้หรอก เพราะว่าเขาไม่ได้มาใช้อยู่ในแบบเรียน
รู้บ้างรู้บ้างแบบบ้างเลยอะน้อยมากแล้วต้องบอกว่าคำคำเดียวอะ
อืม
บางที่บอกว่ารู้สึกมึน ภาคนู้นภาคนี้ภาคอีสานภาคใต้ภาคเหนือมึนไม่เหมือนกันคนละมึนอีกอาการอะมันอาจจะอย่างเดียวกันแต่ภาษาที่สื่อออกมา หรือว่าสิ่งที่เขาสื่อออกมามันคืออะไร เราต้องนั่งตามหา เพราะว่าเราเพื่อให้การวินิจฉัยมันถูกต้องที่สุด
ภาษาถิ่น
อันนี้คือหน้าที่
ภาษาถิ่นก็มีส่วนเหมือนกันเนาะ
โคตรๆเลยแสบปลาร้อนมาเงี้ย
เออ
เคยได้ยินคำว่าแสบปลาร้อนไหม
What?
คนไข้บอกว่าแสบปลาร้อนมา ห
อะไรวะ
มอเคยตั้งกระทู้นั่งคุยกันเลยว่าแสบปลาร้อนสรุปมันคืออะไร เคยนั่งคุยเพื่อเอาภาษาเนี้ยแล้วมานั่งจับในศัพท์แพทย์สามารถเป็นอะไรได้บ้าง เป็นคำโน้นคำนี้คำนั้นเป็นโรคอะไรได้บ้าง เพราะว่าแสบปลาร้อนแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีกอ่ะเป็นประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
ครับก็เลยเป็นที่มาของ What's up หมอนะครับ
ครับผม
อืม
ศัพท์นี้หมอเรียกแบบนี้จริง ๆ แล้วมันมีความหมายว่าอะไร
ยังไงใช่
อืม
จะได้ฟังเข้าใจมากขึ้นด้วยเวลาคุยกับหมอ
เนาะ
แต่ต้องขอบคุณพี่แมนด้วยเพราะว่าพี่แมนก็ช่วยไขปริศนาผมเยอะมาก
อ่า
มา ได้เลยฮะ
โอเคเพราะฉะนั้นวันนี้พี่เรียกว่าคัดเลือกคำศัพท์คิดว่าน่าสนใจและ
อืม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 
น่ารู้มาเล่าให้ฟัง
อ่า
ครับ
โดยที่ทางเขาเรียกอะไรผู้ชำของเราก็อาจจะไม่รู้เราจะมา WhatsApp กันจริงๆศัพท์อะไรวะนะฮะโอเคแ
ครับ อ่า
เออ
ต่เรามาเริ่มด้วยการอุ่นเครื่องง่ายๆก่อนดีกว่าพี่ว่า
ครับเอาเรื่อง
ครับ
คิดว่า
ง่าย
หลายๆคนน่าจะรู้จักคำแรกคำนี้แปลว่าอะไร
แปลว่า
แปลว่า
ๆ
ราศีกรกฎครับ
cancer
ถูกต้อง
ใช่เพราะพี่จันดูดวงนะครับพี่จันก็จะรู้นะ
ใช่เพราะสายดูดวงเป็นผู้ชำด้านการดูดวงเพราะฉะนั้นคำแรกของเรา
ใช่
คังแคร์
cancer cancer ครับผม
อืม
cancer นะจริงๆคำนี้ก็สร้างปัญหาให้ผมเยอะเหมือนกันเพราะว่า
หรอทำไมอ่ะ
คือต้องบอกว่าเราอะสงสัยคือไม่ได้ปัญหากับคนอื่นหรอกแต่ว่าคำว่า cancer ทุกครั้งที่เห็นน่ะเราเรียนหมอมาเราก็รู้ว่า cancer คือมะเร็ง
อืม
อืม
ซึ่งมะเร็งคือเนื้อร้ายคือก้อนเนื้อที่ไม่ดีแล้วทำไมมันไปราศีกรกฎวะ
ใช่ไหม
<laughs> ใช่ปะ
มันเกี่ยวอะไรกับดวงดาวแล้วมันเป็นคำเดียวกันเป๊ะๆเลยนะสะกดก็เหมือนกันออกเสียงใช่แล้วพี่อันนี้ขอเมาส์นิดนึงอันนี้
มันสะกดเหมือนกันเลยอืม
อืม
ขอออกตัวก่อนว่าไม่ได้เป็นแบบว่าผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาละตินมากมายขนาดนั้นแต่เป็นความชอบส่วนตัวก็เลยศึกษาเพิ่มเติมนะจริงๆคำนี้ถ้าอ่านออกเป็นภาษาละตินจะเป็นคังแคร์
อืม อืม คัน
ข้างแคร์
คังแคร์เพราะว่าภาษา
รู้สึกคันหัวเลย
ใช่รู้สึกแบบ
นั่นรังแค
เอารังแค
<coughs> อยากจะโอเค เพราะว่าภาษาละตินจะออกเสียงตัว C เป็นเสียงเค
อ่า
เหมือนเสียงแบบ cat อะไรอย่างเงี้ยฉันก็เลยเป็นคำว่าคังแคร์
ข้างแคร์
คังแค
เราอาจจะออกเสียงไม่ถูกนะ
แต่ว่าก็ อย่ามาอะไรกับพี่มากเหมือนกันพี่ก็ใช้ความดัชริตเข้าไปเสริมนิดนึง
ยากจังเลย ตามนั้นแหละฮะ
ดีครับ
ดีครับ
ดีชอบ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเพี้ยนมาเป็นภาษาอังกฤษว่า cancer
Cancer
อืม
อ่า
ซึ่ง cancer เนี่ยคือสำหรับพวกผมอ่ะมันคือมะเร็งเนาะ
อืม
ซึ่งใน part ของมะเร็งอ่ะมะเร็งคือขั้นกว่าของเนื้องอกอันนี้ขอเล่าให้ฟังภาพคร่าวๆว่าคนส่วนมากอ่ะจะเข้าใจว่าหมอบอกว่ามันมีก้อนนะครับ
อืม
มันคือมะเร็งทุกคนจะตีกันว่า
ทุกคนก็ช็อกละ
สมมติผมบอก
อืม
พี่แมนว่าพี่แมนมีก้อนที่ตำแหน่งนี้นะครับที่ <laughs> มะเร็งใช่ป่ะ
พี่แบบร้องไห้สั่ง ฉันยังไม่ได้ทำพินัยกรรมอย่างนี้
ซึ่งในความเป็นจริงแล้วคำว่าก้อนอ่ะมันสามารถคือก้อนถ้าภาษาอังกฤษจริงคือ tumor
อืม
มันคือก้อนอะไรก็ได้ แม้ว่าจะเป็นมะเร็งหรือไม่ใช่มะเร็งก็ตามอันนี้เราก็ต้องแยกไปหาสาเหตุว่าเกิดจากอะไรหรือเป็นอวัยวะปกติที่มันโตขึ้นเฉยๆ
อืม อืม
เนี่ยเราก็ต้องมานั่งคุยกับคนไข้แต่คนไข้ส่วนใหญ่มักจะกลัวไปแล้วว่านี่คือมะเร็ง
คือได้ยินคำว่าเนื
เนื้อง
เนื้อ
้อ
อก
งอก
งอกก็คือหวาดกลัวแล้วพี่ก็กลัวเป็นพี่ก็กลัว
ไม่เอาแล้วใช่ ไหมกลัวใช่ไหม
ใช่
นั่นแหละอันนี้อยากจะบอกให้ทุกคนเข้าใจว่าการเจอก้อนบางอย่างไม่ได้เป็นมะเร็งเสมอไปอย่าไปพึ่ง Google อย่างเดียวนะฮะ <laughs> Google จะบอกว่าคุณเป็นมะเร็งทันทีนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็ตาม
ประมาณนั้น
แค่กูไอก็มะเร็งแล้ว Google น่ะ
<laughs> ประมาณนี้คือถ้าในฝั่งของแพทย์ cancer หรือมะเร็งอ่ะมันคือเนื้อร้ายเนื้องอกที่ไม่ดีมีโอกาสไปเบียดเบียนอวัยวะข้างเคียงหรือทำให้ร่างกายทรุดโทรมได้
อืม อืม อืม
มันจะสูบพวกสารอาหารต่างๆในร่างกายทำให้ร่างกายผอมแล้วกันใช้ร่างกายผอมโทรม
ผอมซูบโซลงมา
หรือว่าสร้างความผิดปกติกับอวัยวะบางอย่างได้ประมาณนี้
อือหือ
อืม
นะครับใน cancer
จริงๆเรื่องราวของคำศัพท์คำนี้พี่ว่าไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมันคือที่มันเหมือนกับราศีกรกฎราศีกรกฎเป็นรูปอะไรทุกคนดวงดาว
ไม่ครับ
รูปป
กรกฎ
ปู
รูปูปูมันคังแคร์มันก็คือภาษากรีกแล้วก็ละตินก็ยืมมาอีกต่อหนึ่งก็คือแปลว่าปูตรงๆเลยครับเนี่ยแหละ
อ่า
งั้นมันก็เลย แปลว่าปูแต่ไม่รู้ว่าทำไมคำว่าปูเนี่ยมันถึงกลายมาเป็นอะไรเกี่ยวกับมะเร็งต้องถาม
อาจารย์เคยเล่าให้ฟังว่าตัวมะเร็งอะครับเวลาที่มันเป็นก้อนอะไรขึ้นมาหนึ่งอย่างอย่างที่บอกมันสามารถไปวุ่นวายกับอวัยวะข้างเคียงได้การเป็นเนื้อร้ายมาหนึ่งอันมันสามารถแบบแผ่กิ่งก้านสาขาเข้าออกไปรอบๆซึ่งมันคล้ายๆขาปูอันนี้อาจารย์เคยเล่าให้ฟังแล้วเขาพอไปเปิดรูปดูเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูรูปเนี้ยมันจะบอกว่าก้อนมะเร็งมีการฉีกแข้งฉีกขามันออกไปกับอวัยวะข้างเคียงหรือเนื้อเยื่อปกติข้างเคียงจนลักษณะคล้ายๆปู
อืม อืม อืม
เขาเลยเรียกสิ่งเนี้ยว่า cancer
อ๋อ
นั่นแหละ
เข้าใจได้ make sense สำหรับพี่
ผมพอละผมแค่นี้ผมว่าตอนที่อาจารย์อธิบายก็อ๋อทำไม cancer อ๋อพอเข้าใจมากขึ้น
อ๋อหมดศัพท์หนึ่งคำนะครับมาพบกับช่วงจักจั่นเจียวจ้าว
ครับ
นะฮะเราจะมาเสริมเรื่องราวเล็กๆน้อยๆหรือว่าชวนคุยเกี่ยวกับศัพท์ที่ผ่านมา
อือฮึ
เนาะอย่างเรื่องของมะเร็ง
อืม
เนาะ รู้ไหมว่าผู้ป่วยมะเร็งที่เก่าแก่ที่สุดที่ถูกค้นพบในประเทศอะไรครับ 1. อียิปต์ แหล่งอารยธรรม มนุษย์
อืม
ที่มีการจดบันทึก
ก็เลยเป็น แหล่งอารยธรรม
อ่
ใช่ไหม
โรค
า
ใช่ไหมมีการบันทึกไว้ก็น่าจะต้องมีการค้นพบถูกไหม
มะเร็งน่าสนใจ อืม เออ
หรือ 2. แคนาดา หรือ 3 แอฟริกา
อืม
ตัว 4 แถมออสเตรเลีย
ถ้าคุณแถมมันก็ผิดแล้วไง
ก็ไม่รู้ให้เลือก
เออ
อ๋อ
เผื่อ
อะไรนะบ้างนะอ่ะ
มี
อียิปต์
อียิปต์
อียิปต์แคนาดา
แคนาดา
อืม
แอฟริกา
แอฟริกา
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย ไม่รู้ไม่ได้เรียนหมอไม่ได้เรียนไม่ต้องมาหันมาถามเลย
พี่รู้สึกว่า แคนาดาออสเตรเลียดูใหม่ อ่ะรู้สึกว่าหยิบเรื่องเหล่านี้มันต้องเล่ามันต้องแบบต้องดูมีความแบบเขาเรียกอะไรเก่าดูว้าวอะ fact มันต้องว้าวมันต้องดูเก่าพี่เลยเดาว่าอียิปต์
โอ
ไม่มีเหตุผลอะไรเลย
เคพี่แมนพูดถูกที่ว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานาน
งั้นผมจะการแข่งขันจะไม่เกิดถ้าเราเลือกข้อเดียวกัน
เออ
ไม่เอา
อะไรวะ
ไม่เอา
เพิ่มความ challenging อ่ะ
ผมไม่เอา ผมมองว่า สิ่งที่แคนาดาดูใหม่ผมเอาแอฟริกา
แอฟริกา
เนี่ยเป็นที่อุบัติโลกหลายอัน
แหล่งอารยธรรม
จริงๆก็มีอารยธรรมเก่าๆเยอะด้วย
แบบ เก่าๆอยู่เนาะโอเคขอเกริ่นก่อนว่าแน่นอนว่ามันต้องมีที่มาที่ค่อนข้างยาวนาน
ใช่
อืม
เนาะและเฉลยก็คือแคนาดาครับ
เออ
เนาะ
ไม่รู้
และผู้ที่เป็นป่วยมะเร็งที่เราค้นพบกัน
อืม อือฮึ
นะ เกิดขึ้นเมื่อ70ล้านปีก่อน
What
แล้วเขาไปดูได้ไงอ่ะ
เขาถูกเรียกว่าเซนโทรซอรัส เป็นไดโนเสาร์
อืมเป็นไดโนเสาร์
ใช่ครับ
ประเด็น
มีการค้นพบไปเมื่อตอนประมาณเนี่ยช่วงทศวรรษปีแบบ
อ่า
ศตวรรษที่21เนี่ยแหละ
อืม
อ่า
เรามีการค้นพบกระดูกฟอสซิลไดโนเสาร์ที่มีเชื้อมะเร็งอยู่
โอ้ใช้คำว่าเชื้อมะเร็งอันนี้ก็น่าพูดอีกแล้ว
ขอดูโพยเพิ่มเติมนิดนึงเขาบอกว่าเป็นมะเร็งแบบออสติโอซาโคมา
อ่า
นั่นก็คือ
คือมะเร็งกระดูก
เขารู้จักอยู่แล้ว
คือเขาอ๋อเลยอ่ะพี่ฟังแล้วแบบ ขออีกทีอะไรนะ
ผมรู้แค่ว่ามันเป็นรากศัพท์ของคำว่ากระดูก
ใช่
อืม
sarcoma เป็นลักษณะเนื้องอกมะเร็งผมจำกันเนี่ย osteosarcoma คือมะเร็งในกระดูก
อืม
ก็คือพอเข้าใจได้ว่าสิ่งที่มันจะอยู่ได้แบบ70กว่าล้านปีก่อนนะครับส่วนมากอ่ะเวลาที่สิ่งมีชีวิตตายกล้ามเนื้อเส้นเอ็นต่างๆอ่ะมันมักจะหายไปหมดสิ่งที่มักจะยังเหลือเป็นฟอสซิลให้คนเราเห็นหรือว่ามันมีการทับถมกันจนกลายเป็นหินมาอยู่มาได้นานมันมักจะเป็นแค่กระดูก
อ่า
อื
ใช่
น่าจะเป็นสิ่งเดียวที่เหลืออยู่และเห็นได้
ม
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นมะเร็งสมองอ่ะ
อืม
อืม
สมองมันก็ไม่เหลือให้เราดูแล้วเพราะฉะนั้นน่ะ
เหลวหมด
เราจะเจอว่าอ๋อเนี่ยเคยเป็นมะเร็ง
อืม
เมื่อหลายล้านปีก่อนนะก็คือกระดูกที่มันเหลืออยู่แล้วมันกลายเป็น
อือฮึ
อืม
ฟอสซิล
อืม
ถูกไหมเขาก็เจอการแบบเขาเรียกว่าอะไร การร่องรอยบาดเจ็บเป็นรอยของโรค
อืมอืม ใช่
ที่มันเกิดขึ้นที่กระดูกแล้วมันก็มีการรักษาเนาะมันก็จะแบบขึ้นไปเดี๋ยวเอารูปขึ้นให้นะครับมีรูปอยู่เหมือนกัน
มันมักให้เดาเลยนะว่ามันจะเป็นรูปกระดูกที่มันอาจจะงอกเป็นก้อนออกมาแล้วก็มีแคลเซียมมาเกาะมี
ใช่มีโคลน พอก
พอกๆแปลกๆเดาได้ว่าเป็นแบบนั้น
ใช่ คือ
อืม
เท่าที่อ่านมาแล้วจำได้อันนี้ลองไปค้นข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีนะ
อืม
น่าจะไม่ยาก
อืม
ก็คือเขาเห็นร่องรอยของกระดูกของไดโนเสาร์ตัวเนี้ยก็คือฟอสซิลเนี่ยที่ขาหลัง
อือฮึ อืม
แล้วตรงขาหลังเนี่ยตรงน่องมั้ง มันมีความแบบผิดแปลกผิดปกติตรงนี้อยู่เขาก็เลยเอาแบบทั้งคุณหมอกระดูกทั้งแบบนักแบบบรรพชีวินอะไรใดๆมาที่เกี่ยวข้องอ่ะ
อืม สัตวแพทย์เก่าต่างๆ
เอามาตรวจสอบเอามาดูแบบแล้วก็ทำให้รู้ว่าเฮ้ยมะเร็งมันไม่ได้เพิ่งมีตอนที่เราวิวัฒนาการกันแล้วนะ
อ่
อืม
มันอยู่ในโลกนี้มันหลายล้านปีแล้วอ่ะ
า อ่าโอเคซึ่งเข้าใจได้เข้าใจได้
เฮ้ยแล้วมันเป็นนัยยะนะมันมีนัยยะสำคัญในการแบบเข้าใจโรคว่าโรคนี้มันพัฒนาตัว
อืม อืม
มากับสิ่งมีชีวิตแบบหลายยุคหลายสมัยแล้วมันไม่ได้สูญพันธุ์
ที่อยู่มาทุกยุค
อืม
ที่อยู่มาทุกยุคอืม
ใช่
อือฮึ
ครับอันนี้ก็คือเป็น เขาเรียกว่าอะไรผู้ป่วยรายแรก
ผู้ป่วยรายแรก
ผู้ป่วยรายแรก
ซึ่ง
โอ
เนาะซึ่
ไม่ใช่คน
้ย
งไม่ใช่คน
ตอนแรกคิดว่าคนตอนแรกคิดว่าคน
ใช่ ทำให้แบบจงใจให้สับสน
อ่าโอเค
อืม
เนาะเพราะว่าคงไม่มีใครคิดว่าไดโนเสาร์จะเป็นมะเร็งหรือว่ามีคน
โอเคโอเค อ่า
สงสารน้องอ่ะ
ไปตรวจ ใช่น้อง
วาระสุดท้ายของน้องจะเป็นยังไงอ่ะ
แต่เขาก็คิดเขาก็แบบเหมือนดูเดากันไปต่างๆนานาว่าไอการของแบบที่ไดโนเสาร์พวกนี้มันอยู่ด้วยกันมันอยู่เป็นฝูง
อ่า อืม
อือฮึ
มันถูกแบบดูแลเป็นแบบสังคมซีวิไลซ์หรือเปล่าว่าแบบเธอเดินไม่ไหว
แบบ ดูแลหลานด้วยเออ
เดี๋ยวแบบคุณปู่ไปกับผมนะอะไร
อ
เออ
อย่างเงี้ยคุณแบบตายละ
่า
Littlefoot
อุ๊ยน่ารัก
แล้ว
The Land Before Time
ฉันเป็นมะเร็งกระดูกขอฝากฝังเธอด้วยนะ
คุณปู่อย่าทิ้งผมไป
ลิตเทิลฟุตลาก่อนนะลูก
ไม่นะปู่
ลาก่อน <laughs> เสียเวลาปะ
อีพวกนักพากย์
เสียเวลา
ไอ้สองคนนี้ไปแล้ว
พี่แมนก็เป็นนักพากย์เสียงคนหนึ่งนะครับอยากจะบอกทุก
ไม่จริงอ่ะ
เออ
คนใช่เป็นนักแสดงละครเวทีด้วย
อ่าผมขอเสริมสองเรื่องอย่างแรกคือคนส่วนมากชอบพูดคำว่ามะเร็งอ่ะเป็นเชื้อมะเร็ง
อืม
ซึ่งมะเร็งอ่ะมันไม่ใช่เชื้อมันเป็นเนื้อเยื่อของเราเองที่เจริญผิดปกติไปสร้างตัวเองผิดปกติแล้วก็เจริญงอกงามมากขึ้นด้วยทรัพยากรที่เรามีมันไม่ใช่เชื้อมันสามารถเกิดจากเชื้อไวรัสบางชนิดได้หรือว่าการติดเชื้อบางอย่างได้หรือเกิดจากการอักเสบบ่อยๆในร่างกายพวกนี้ได้หมดเลยสาเหตุของมะเร็งอ่ะต้องพูดก่อนว่าร่างกายของคนเรามีโอกาสเกิด
อืม
เซลล์ผิดปกติเหล่านี้เรื่อยๆอยู่แล้วต้องบอกงี้ก่อนแต่ว่าร่างกายเรามีกลไกในการป้องกันการเกิดมะเร็งอยู่นะ
อืม
ก็คือเวลาที่มีเซลล์มะเร็งผิดปกติขึ้นมาร่างกายของเราจะแบบมีการเอาเซลล์เลือดขาวบางอย่างเข้ามาเลยแล้วบอกว่าเฮ้ยผิดปกติใช่ไหมจิ้มตายซะแล้วมันก็ตายไป
อ๋อ
แต่เซลล์มะเร็งที่สามารถแบบมาเกิดกับหลายๆคนได้อะเนื่องจากมันมีการพยายามสร้างแบบเนี้ยเกิดขึ้นบ่อยๆเสร็จปุ๊บแล้วบางอย่างมันสามารถเล็ดรอดออกไปได้แล้วก็โตได้
อืมหลบซ่อนอืม
โตได้สามารถหาสารอาหารมาเลี้ยงตัวเองได้มันก็จะเริ่มโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้น
ก็คือคอร์รัปชันของเม็ดเลือดขาวที่โดนส่งส่วยแล้วก็ไม่ไปยุ่งกับมะเร็งอีกมะเร็งก็เลยเติบโตใช่ไหม
ใช้คำว่าบางทีมะเร็งมีการป้องกันที่ดีทำให้ไอการมาจิ้มของเม็ดเลือดขาวอ่ะมันทำอะไรไม่ได้
อ่า
มันฉลาดมันเก่งเอาเป็นว่า
อ๋อ
มะเร็งมันเก่ง ร่างกายคนเราพยายามอยู่แล้วเพราะฉะนั้นน่ะไม่แปลกที่สิ่งมีชีวิตชนิดอื่นจะเป็นมะเร็งได้เหมือนกันเพราะว่ากลไกการเกิดแบบเนี้ยมัน
อืม
มันอยู่ในร่างกายของเราเองอย่างงี้ไหมอยู่ในสิ่งเออ
เป็นได้เหมือนกัน ใช่อยู่ในสิ่งมีชีวิตอยู่แล้ว ใช่
โอเคเมื่อกี้พูดถึงไดโนเสาร์
อืม
อืม
ที่ถูกค้นพบว่าเป็นมะเร็งเนาะถือว่าเป็นเคสมะเร็งเคสแรกเคสดึกดำบรรพ์เก่าสุด
อืม ช็อก
<laughs> เอออ่ะขยับมาหาคนกันหน่อยละกันอ่ะเมื่อกี้พี่แมนตอบถูก
อ่า
ว่า มันมีการค้นพบในอียิปต์ค้นพบอะไรค้นพบบันทึก
อืม
อืม
เออเนาะเขาบันทึกในไหน อียิปต์
ปาปิรุสเหรอ
ปาปิรุส
ปาปิรุสนะ
อ้าวไม่ใช่ผนังพีระมิดเหรอ
เกินไปอันนั้นจารึกฟาโรห์
อ๋อโทษ
เหนื่อยไป
อ๋อโทษโทษโทษ
<laughs> เหนื่อยต้องมานั่งคราฟนั่งกระเทาะหิน
อืม
อ่ะลงปาปิรุส
อืม
ก็เขาบันทึกเกี่ยวกับคนไข้ที่เป็นมะเร็งแต่เขาบอกว่าโรคนี้รักษาไม่หาย
อืม อืม
แล้วก็แน่นอนว่าอียิปต์เนี่ยมีความพิถีพิถันในด้านการเก็บรักษาร่าง
อ่า
ก็คือการทำมัมมี่เนาะ mummify ใช่ไหมครับ
อืม
เลยทำให้ว่าเราสามารถ เจอหลักฐานของการเป็นมะเร็งได้จากร่างมัมมี่
อ๋อ
ก็คือเขาจดบันทึกไว้ว่าในปาปิรุสมีแบบ 8 เคสที่เคยรักษามา
อืม
แล้วก็ เหมือนว่าที่จดไว้เนี่ยจะเก่าสุดน่าจะเป็นน้องเซนโทรซอรัสเลยก็คือเป็นอะไรนะ
น้อง Osteosarcoma
ก็คือเป็น osteosarcoma ก็คือเป็นมะเร็งกระดูกและรุนแรง
อ่า อ่า เข้าใจเข้าใจ
เนาะแล้วก็ มีพูดถึงการเป็นมะเร็งเต้านม
อืม
หรือว่าในมัมมี่เนี่ยก็จะตรวจเจอแบบมะเร็งที่สมองหรือว่ามะเร็งที่คอก็มีแล้วก็
โอ้โห
เขามีการรักษาด้วยเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าการแพทย์อียิปต์เนี่ยถือว่ามีความเจริญแล้วก็มีความฉลาด
ใช่ใช่ใช่จริง
มากๆในการรักษาเขาจะมีวิธีการที่เรียกว่า fire drill หรือว่าภาษาโอมก็คือ cauterization
Cauterization คือการจี้เหรอ
การจี้ไฟ
โอ้ใช้ไฟใช้ไฟ
เนาะในการสกัดแต่ว่ามันก็คงรักษาไม่ได้แล้วก็รักษาไม่หายก็ถึงบันทึกไว้ในปาปิรุส
เออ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  อืมอืม โอ้ย
เนาะอันนี้แบบว่าคร่าวๆแล้วกันไม่ได้เอาหลักฐานอะไรมาอ้างอิงอยากให้ไปค้นต่อนะฮะ
อุ๊ยแต่สนุกมากเลยไม่เคยรู้
เพราะฉะนั้น จริงหรือไม่ที่เล่ามาทั้งหมดนี้
<chuckles> ไปหาดู
ไปหาเอา
อ่า
เนาะโอเคครับหมดกับช่วงจันเจียวจ้าวเพียงเท่านี้นะครับกับมะเร็งครับคำต่อไปครับพี่แบงค์ขอโทษกูยาวกว่าเนื้อหา
<laughs> โอ้โห
เราต้องแบบเพิ่มไหมจันเจียวจ้าวจริงๆหรือจ้อจี้
หลักอีก
เฮ้ย
หาข้อมูลกันด้วย
ดี นะครับหาข้อมูลก่อนเชื่อนะครับทุกคน
ได้ ครับผมไม่นึกว่าคำแรกของเราจะยาวขนาดนี้
ขอโทษเราเลอะเทอะไปหน่อย
อันนั่นแหละแต่ว่าเราก็จะมาเล่าเรื่องกันแบบนี้ซึ่งเทปแรกของเราเราขออนุญาตสั้นๆเดี๋ยวเทปต่อไปจะไม่ใช่แค่คำเดียว <chuckles> น่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับ
ไม่ใช่คำเดียวก็คือ2คำ
สองคำดูจากการเล่าและความเลอะเทอะแล้วมีโอกาสได้แค่สองคำไม่รู้ใช้คำว่าไม่รู้
เออ อืม
ก็เดี๋ยวลองดูเนาะถ้าเกิดว่าชอบนะครับในเนื้อหาที่พวกเรานำเสนอกันไปนะครับฝากกดคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กด
อือฮึ
Subscribe นะครับทั้งเป็นไรคลับแล้วก็ Eng Outside the Box เนาะช่องของพี่แมนนะครับรอติดตามดูว่าคำศัพท์ต่อๆไปจะเป็นอะไรเพราะพี่แมนเตรียมคำศัพท์มาให้เรา
ใช่
เยอะมาก
เยอะมากซึ่งแบบสามารถถ่ายแล้วก็ใช้เป็นของปีหน้าได้เลยนะฮะ
เยอะมาก ได้เลยเยี่ยมมากครับ <chuckles>
ก็ไม่แปลกใจว่าถ้าใส่ชุดเดิม
ถ้าใช่เดี๋ยวก็คือนั่นแหละครับคน
<laughs>
ใช่
เดิมครับ
นะครับแล้วก็จะเป็นเครื่องแบบประจำคอนเทนต์กัน
อืม
เนาะ
แล้วก็เดี๋ยวมาพบกันกับคอนเทนต์หน้าๆต่อไปนะครับตามกันไว้นะครับกับเป็นไรครับ
คลับของเพื่อนที่อยู่ข้างคุณและ Eng Outside the Box
อังกฤษนอกกล่องช่องที่พาทุกคนเรียนรู้ภาษาอังกฤษผ่านเรื่องราวชีวิตรอบตัว
เลิศมากๆ
ครับแล้วเจอกันนะครับ
ประเด็นคือพี่ก็แบบทำ research นานมากฉันต้องหาให้น้องสัก10-15คำมันจะได้อัดได้คุ้มๆ
เออ อ่า
หนึ่งคำ
คุ้มเลย
หนึ่ง
คุ้ม
หนึ่งคำหนึ่งตอนโอ้ตายละ
คุ้มเลยก็
ใช่
อืม
แบบน้องเซนโทรซอรัสแบบมาดึงซีนไปครึ่งหนึ่งแล้ว
สงสารน้อง
เฮ้ยแต่เพิ่งรู้เว้ยแต่เพิ่งรู้มากๆว่าแบบเฮ้ยมันคืออย่างเงี้ย
อันนี้ก็เพิ่งรู้ตอนไปค้นมาเหมือนกันแล้วก็แบบโหอลังการมากเลยใครจะไปรู้ว่าเราสามารถแบบค้นพบมะเร็งในกระดูกไดโนเสาร์ได้วะ
ได้เนอะอืม
ใช่ไหมแต่ osteosarcoma เนี่ยคือนี่คืองานหมอกระดูกอย่างหนึ่ง
เออ
ถ้าเป็นหมอกระดูกเราก็จะแบบบางทีต้องตัดไอเนื้อก้อนนั้นอะออก แล้วก็บางทีหลังๆเขาจะมีการพูดถึงการแบบเอาเนื้อเนี้ยไปแช่เย็น แช่เย็นให้เซลล์ข้างในมันตายหมดแต่ความแข็งแรงของกระดูกยังอยู่ แล้วเอากระดูกตัวเดิมมาใส่
อืม
เอาเหรอ
กลับเข้าไปที่เดิมแล้วก็ยึด แต่กระดูกเนี้ยมันจะไม่ได้แบบสร้างตัวเองออกมานะ แต่ว่ามันจะใช้พวกวัตถุดิบที่เหลืออยู่ณตรงนั้นน่ะในการเอามาสร้างเป็นกระดูกใหม่
อ๋อ
พวกแคลเซียมต่างๆมันสามารถเอารีไซเคิลได้ไงประมาณนั้นแล้วก็ตัวมะเร็งตัวเนื้อไม่ดีอ่ะมันก็ถูกความเย็นฆ่าทิ้งหมดแล้ว
อืม
อะไรเงี้ยมันมีวิธีอย่างงี้ด้วย
พี่รันพูดลาก่อนเป็นภาษาสเปนให้ฟังหน่อย
Adios
เอ้ย
แค่นั้นละ
ดีอ่ะ